สวัสดีครับทุกๆคน พบเจอกันอีกครั้งนะครับกับผมช่องจริงจังกับเรื่องแดก พบเจอกันนะครับกับวันนี้นะครับท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงฤดูฝนกันแล้วนะครับเพื่อนๆก็พกร่มพก เสื้อกันฝนกันด้วยนะครับเพื่อนๆระวังจะเป็นหวัดกันนะครับวันนี้นะครับท้องฟ้าเมฆก้อนใหญ่มากนะครับ ตัวนี้เหมือนหมีคำรามเลยนะครับเพื่อนๆใหญ่มากฝนตกหนักแน่นอนนะครับวันนี้จาก เมื่อวานฝนตกหนักมากๆเลยนะครับ รบกวนเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาที่ร้านโต้ง เฮียโต้งนะครับก็จะมีหลายเมนูเลยนะครับในร้านเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นเป็ดย่าง หมูกรอบหมูแดง ข้าวขาหมูนะครับแล้วก็ตัว เกาเหลาเนื้อนะครับเพื่อนๆ แต่ละเมนูนะครับเดี๋ยวเราลองมาชิมกันนะครับมาดูราคานะครับและความอร่อยกันนะครับเพื่อนๆร้านโต้งนะครับมีหลายสาขามากๆเลยนะครับในกรุงเทพนะครับทั้งปริมณฑลนะครับหลายสาขามากๆผมขับรถผ่านเดี๋ยวเจอนะครับมีหลายสาขามากๆเลยนะครับเพื่อนๆน่าจะเด็ดนะครับวันนี้ผมก็เลยลองมาชิมที่ร้านนี้นะครับเป็นร้านใหญ่เอาเรื่องเลยนะครับสาขานี้นะครับจะเป็นสาขาที่ตั้งอยู่บนเส้นบางกรวยไซน้อยนะครับเพื่อนๆจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับโลตัส และด้านขวามือนะครับก็เป็นเซเว่นอีกต่างหากนะครับ จะอยู่แถวๆโรงเรียนประสาทนนทบุรีนะครับเพื่อนๆ บรรยากาศร้านนะครับก็กว้างขวางหลายโต๊ะเลยนะครับ พื้นที่ในการนั่งทานนะครับ สะอาดสะอ้าน วัตถุดิบนะครับก็ใช้เกรดดีเลยนะครับทั้งเครื่องปรุงนะครับ เครื่องปรุงแต่ละอย่างนะครับทั้งพริกป่นพริกดองหอมๆกันเลยนะครับเพื่อนๆผมสั่งมาเป็นจานแรกนะครับเป็นบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงหมูกรอบนะครับเพื่อนๆใส่มา2อย่างนะครับราคาที่นี่ก็เบาๆเลยนะครับเพื่อนๆเริ่มต้นนะครับ ราคาเบาๆเลยนะครับเพื่อนๆเริ่มต้นอยู่เพียง40 บาทนะครับพิเศษมีถึง50 60แล้วแต่เลยนะครับเพื่อนๆ บะหมี่เกี๊ยวนะครับเส้นดีมากๆเลยนะครับตัวหมูกรอบนะครับก็ชิ้นใหญ่คำโตๆหนังกรอบฟูนะครับส่วนตัวเนื้อนะครับนุ่มหอม อร่อยเลยนะครับเพื่อนๆซูดเส้นกันได้เพลินๆเลยนะครับบะหมี่เกี๊ยวเส้นเล็กๆเรียวๆอย่างนี้ เส้นเหนียวนุ่มหนึบอร่อยมากๆเลยนะครับเพื่อนๆมาต่อกันอีกสักหนึ่งคำครับ เส้นคือดีมากๆนะครับทั้งหอมทั้งเหนียวนุ่มอร่อยมากๆเลยนะครับตามไปด้วยเกี๊ยวอีกสักหนึ่งคำครับ ตามต่อไปด้วยหมูแดงกับบะหมี่นะครับเพื่อนๆอร่อย เจ๋งนะครับบะหมี่ร้านนี้นะครับก็มีน้ำซุปให้หนึ่งถ้วยนะครับเพื่อนๆตามไปด้วยหมูกรอบชิ้นหนาๆแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆ หนังกรอบๆฟู อร่อยกรอบนะครับ แป๊บเดียวหมดนะครับของอร่อยสาวได้เพลินมากๆเลยนะครับเพื่อนๆผมสั่งมาเป็นราคาธรรมดานะครับก็อยู่ที่50 บาทนะครับเพราะผมสั่งมาทั้ง2อย่างเป็นบะหมี่เกี๊ยวนะครับแล้วก็หมูแดงหมูกรอบนะครับเพื่อนๆจานต่อมานะครับจานนี้เป็นข้าวหมูกรอบกุนเชียงนะครับเพื่อนๆน้ำซอสที่นี่สวยงามน่าทานมากๆเลยนะครับ มันข้น เหนียว หอม กลิ่นมีความหอมนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันนะครับเพื่อนๆ ตัว กระเทียมพริก และต้นหอมนะครับมีตั้งไว้ให้ที่โต๊ะเลยนะครับแบบไม่อั้นจุใจกันเลยครับ คำแรกนะครับจับ พริกไปเน้นๆกับหมูกรอบชิ้นหนาๆแบบนี้ กรอบอร่อย ทีเด็ดเลยนะครับเพื่อนๆร้านนี้แถมน้ำราดเนี่ย มีความอร่อยนะครับมันเค็มๆมันๆออกหวานนิดๆหอมกลิ่นเครื่องเทศเครื่องปรุงเด็ดครับเด็ดครับร้านนี้ แถมยังมีของที่ผมชอบคือตัวพริกแห้ง พริกแห้งมันได้ความหอมได้ความเผ็ดแบบสะใจ ตามไปด้วยต้นหอมแบบกรอบๆโอ้โหมันไม่มีอะไรจะฟินไปกว่านี้แล้วนะครับเพื่อนๆข้าวหมูกรอบหมูแดงที่มีตัวพริกแห้งพริกสดกระเทียม และตัวต้นหอมแก้มให้ขนาดนี้ สุดจะบรรยายเลยนะครับเพื่อนๆนี่ ตามกันไปด้วยพริกแห้งแบบเน้นๆกันเลยนะครับร้านนี้เขาตั้งไว้ให้ที่โต๊ะทานกันได้แบบสะใจเลยนะครับ ผ่านไป2เมนูแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราสั่งมาอีก1เมนูนะครับตัวนี้เป็นเอ็นนะครับ เอ็นขาหมูนะครับแล้วก็ตัวเนื้อหนังนะครับเพื่อนๆชามนี้นะครับราคาอยู่ที่60 บาทนะครับเป็นแบบกับข้าว ก็มีให้ทั้งผักกาดดองนะครับแบบฉ่ำๆอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวคะน้า ผมชอบผักกาดดองร้านนี้มากอร่อยเข้มข้นนุ่มหอม ส่วนตัวเอ็นนะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆเด้งเด้ง หนึบหนึบหนับหนับใส่เข้าปากไปแล้ว1ชิ้นมันได้ความฟิน ได้ความหวาน ได้ความมันหนึบนุ่มแถมหอมตัวน้ำซอสนะครับทีเด็ดของร้านนี้เลยนะครับ น้ำซอสมีความหอม รสชาติดีนะครับไม่เค็มเกินไปไม่หวานเกินไปรสชาติ กลมกล่อมมากๆนะครับส่วนตัวเนื้อหมูนะครับ นุ่ม โคตรฟินนะครับเพื่อนๆอาหารอร่อยบรรยากาศโคตรดีนะครับกินไปคิดถึงหมอแล้วนะครับเพื่อนๆมาตามกันต่อนะครับตัวกุนเชียงนะครับหั่นมาให้ชิ้นหนาๆ ของโปรดผมเลยนะครับกุนเชียงใส่เข้าปาก ตามไปด้วยผักกันบ้างนะครับทั้งแกงกวานะครับแล้วก็ตัวกระเทียมพริกสดแบบนี้ ไข่ต้มก็เด็ดแล้วนะครับเพื่อนๆแค่ทานไข่ต้มกับน้ำซอสเนี่ยน้ำซอสเด็ดมาก ถ้าไม่สะใจนะครับขอน้ำซอสราดเพิ่มได้นะครับร้านนี้เข้าใจดีนะครับเพื่อนๆดูนะครับตัวเอ็นขาหมูนะครับหนึบๆหนับๆชิ้นใหญ่ๆ หั่นมาได้แบบ สะใจมากๆนะครับจำนวนน้อยแต่มันชิ้นแบบเบ้งๆอย่างเงี้ย สะใจครับเพื่อนๆกินแล้วไม่เสียอารมณ์นะครับ เอาชิ้นเอ็นที่ผมชอบเลยนะครับชิ้นโปรดเลย โปะกันไปด้วยของโปรดเน้นๆเลยนะครับทั้งพริกกระเทียม ใส่ไปยังไม่ยั้งกันเลยนะครับคำนี้นะครับ มันเข้ามันนัวกันอยู่ในปากเลยนะครับเพื่อนๆดูนะครับไม่น้อยนะครับ60 บาท ให้เยอะมากๆเลยนะครับ ร้านนี้นะครับมีหลายสาขามากๆในเมืองนนท์นะครับเพื่อนๆ กำลังมาแรงเลยนะครับร้านโต้ง จะมีหลายเมนูเลยไม่ว่าจะขาหมูหมูแดง หมูกรอบ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อครบจบในสาขาเดียว ราดน้ำไปฉ่ำๆนะครับคำนี้ทั้งเนื้อทั้งเอ็นโปะกระเทียมพริกสดเข้าไปนะครับแล้วเดี๋ยวตาม กันด้วยพริกแห้งทอดกรอบๆ คำนี้เอาให้สะใจกันไปเลยนะครับเพื่อนๆ นั่นโปะเข้าไป ราดซอสให้ฉ่ำๆไปอีกหนึ่งรอบ นานๆจะได้ทานของอร่อยอย่างนี้นะครับเพื่อนๆจัดมาครบเลยนะครับทั้งหมูกรอบหมูแดงก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ ข้าวขาหมูมีครบในร้านเดียว คำนี้เน้นๆเลยนะครับทั้งหมูกรอบทั้งกุนเชียงนะครับเพื่อนๆหมูกรอบกรอบสะใจตัวหนังกรอบไม่เหนียวกรอบมากๆกรอบฟู ส่วนตัวเนื้อนะครับนุ่ม หอม สำหรับผมนะครับผมชอบเลยนะครับรสชาติแบบนี้นะครับร้านนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำซอสนะครับและตัวหมูแดงนะครับ หมูแดงย่างได้หอมนุ่มอร่อยเลยนะครับส่วนตัวหมูกรอบนะครับหนังกรอบฟูเนื้อนุ่มเข้าสโลแกนผมเลยนะครับหมูกรอบต้องแบบนี้นะครับเพื่อนๆส่วนบรรยากาศร้านนะครับสะอาดสะอ้านกว้างขวางโต๊ะนั่งกันสะดวกสบายนะครับเพื่อนๆ ส่วนตัวขาหมูนะครับหอมอร่อยมาก เข้มข้น และแขวนของแท้โชว์กันในตู้แบบนี้นะครับ ไม่พลาดเลยนะครับ ที่ผมจะแวะนะครับ ทีเด็ดเลยนะครับ ร้านนี้นะครับ อยู่แถวโรงเรียนวัดประสาทนะครับ ฝั่งตรงข้ามเป็นโลตัสนะครับ ส่วนขวามือจะเป็นเซเว่นนะครับ ลองมาทานดูกันได้นะครับ เพื่อนๆสำหรับร้านโต้งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆขอตัวลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ และไว้พบเจอกันใหม่นะครับเพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ